ยังคงตามกันต่อค่ะกับกรณีของอบจ.สงขลาเสนอกู้เงินกว่า 2,000 ล้านบาทนำมาซ่อมมาสร้างถนนทั้งจังหวัดกว่า 80 สายนะคะเรื่องนี้ภาคประชาชนในจังหวัดสงขลาเตรียมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อยับยั้งการกู้ดังกล่าวโดยมองว่าการกู้ยังไม่ใช่เรื่องที่จำเป็นเร่งด่วนและอาจจะกระทบกับการบริหารในระยะยาว การเสนอยติกู้เงินจากสถาบันการเงินและกองทุนส่งเสริมองค์การบริหารส่วนจังหวัดรวมกว่า 2,000 ล้านบาทเพื่อนำมาก่อสร้างและซ่อมถนนในความรับผิดชอบของอบจ. 84 สายกำลังถูกตั้งข้อสังเกตจากภาคประชาชนค่ะว่าเป็นการนำเงินในอนาคตมาใช้โดยไม่จำเป็น และอาจทำให้อบจ.สงขลาขาดงบประมาณการพัฒนาอีกหลายปีเพราะต้องนำงบประมาณที่มีน้อยอยู่แล้วนำมาชำระหนี้ นอกจากนี้การกู้เงินจำนวนมากยังเกินขีดความสามารถในการชำระเงินคืนหรือไม่ และที่สำคัญถนนที่จะซ่อมหรือว่าสร้างนั้นบางส่วนอยู่ในพื้นที่ 4 อำเภอรอยต่อ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเป็นพื้นที่พิเศษสามารถยกเว้นไม่ต้องใช้วิธีการประกวดแข่งขันราคาแต่ใช้วิธีพิเศษซึ่งอาจจะเกิดปัญหาตามมาเกี่ยวกับเรื่องของความโปร่งใส
ตอนนี้เงินไม่พอแก้ปัญหาด้วยการไปกู้มาเพิ่ม สิ่งที่ตามมาก็คือต้องจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มมันทำให้อบจ.จนลง ซึ่งถ้าคิดกู้แบบนี้ผมว่า โครงการไม่ผ่านนะครับถ้าผมเป็นผู้จัดการธนาคารออมสินเนี่ยผมไม่กู้ครับเพราะว่า มันจะมีปัญหาและก็จะส่งผลกระทบต่อเนื่องกับการบริหารงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาไปในระยะยาว ถ้าเป็นแบบนี้นะผมมั่นใจว่าท้องถิ่นจังหวัดผู้ว่าเนี่ยไม่ผ่านโครงการให้หรอกครับมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีเงินและจะเอาเงินที่ไหนไปใช้คืน
พาณิชย์หรือเทศพาณิชย์เพื่อสร้างรายได้ให้อบจ.มันไม่ใช่เรื่องแปลกครับแต่กู้มาแล้วเนี่ยกลายเป็นการลงทุนที่ไม่มีรายได้ขึ้นมาเลยแล้วต้องเอาเงินภาษีของชาวบ้านที่เสียไปทั้งจังหวัดเนี่ย มาผ่อนชำระทุกปีเนี่ยมันคุ้มกันหรือไม่แล้วสจ.วันนี้เนี่ย ที่ให้ความเห็นชอบเนี่ย ท่านคิดแล้วหรือยังว่าให้ความเห็นชอบไปแล้วเนี่ยท่านจะผลักภาระให้กับลูกหลานท่านเป็นหนี้แล้วก็อบจ.สงขลาจะไม่เจริญเติบโตอีกจะไม่มีงบพัฒนาอีกเลยเนี่ย
หลังจากนี้ภาคประชาชนเตรียมหารือกับผู้ว่าราชการจังหวัดศาลปกครองสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินและคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เพื่อยับยั้งการกู้เงินค่ะ มีข้อมูลว่าช่วงหลายปีที่ผ่านมาบริษัทได้รับเหมาก่อสร้างทำถนนในอบจ.สงขลาบางส่วนพบว่ามีความเกี่ยวข้องกับนักการเมือง ซึ่งการกู้เงิน 2,000 ล้านบาททำให้ถูกมองว่าผลประโยชน์จะตกอยู่กับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือไม่ ก่อนหน้านี้นายสุพิษพิทักษ์ธรรมนายกอบจ.สงขลาก็ชี้แจงถึงเหตุผลเรื่องการกู้เงินจำนวนดังกล่าวนะคะโดยระบุว่าอบจ.สงขลามีงบประมาณสำหรับการพัฒนาปีละ 200 ถึง 300 ล้านบาทแต่ไม่เพียงพอนำมาซ่อมสร้างถนนให้เต็มรูปแบบจึงต้องจัดหาเงินกู้ และจากการสอบถามกองคลังอบจ.ได้รับการยืนยันว่าไม่กระทบกับฐานะทางการเงิน